ทุกคนทุกคนมาฟังทางนี้ วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับใครที่กำลังมองหา บ้านที่สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย แถมยังอยู่ใกล้ซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ไกลจากตัวเมือง ก่อนอื่นให้เพื่อนๆกดติดตามและกด save คลิปนี้ไว้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ โครงการบ้าน Donkaew Village เฟส สิบแปด ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้แมคโคร ใช้เวลาเพียง เจ็ด นาทีในการเดินทาง แถมยังอยู่ใกล้ตลาดชุมชนที่มีของขายทุกเช้าเย็น และใครที่เป็นสายสุขภาพ อยากออกกำลังกายทุกวัน ก็อยู่ห่างจากเดยิมเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมือง เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากเลยนะ สถานที่ทำเลดีๆแบบนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูโครงการบ้านกันเลย โครงการบ้าน Donkaew Village เฟส สิบแปด เป็นโครงการขนาดเล็กที่มีเพียง เก้าสิบแปด ยูนิต ไม่ต้องกังวลเรื่องความแออัด เพราะโครงการจัดสรรพื้นที่ของบ้านแต่ละหลังได้อย่างลงตัวสุดๆ ค่าส่วนกลางเพียง ห้าร้อย บาทต่อหลังเท่านั้น และยังมีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญนะ ยื่นกู้ได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องดาวน์แฮมแฮมพูดขนาดนี้แล้วเราต้องไปดูบ้านกันแล้วล่ะ บ้านแบบ บี แปลงที่ ห้าสิบเอ็ด มาในสไตล์มินิมอลบนพื้นที่ ห้าสิบสาม ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเก็บของและ หนึ่ง ครัวไทย อยากจะกระซิบว่าปลั๊กไฟเยอะมาก ไม่ต้องไปต่อเติมให้เสียเวลา Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็แยกทั้งโซนเปียกและโซนแห้ง และมีที่เก็บของตรงซิงค์ล้างมือด้วยนะ วัสดุที่ใช้ก็ใช้แบบเกรดพรีเมียมทุกตัว ว้าว ในส่วนของครัวไทยที่ทำเคาน์เตอร์มาในขนาด สามจุดห้า เมตร ใช้งานได้แบบจุกๆไปเลย และยังมีเคาน์เตอร์สำหรับซักผ้าที่โครงการต่อเติมให้ลูกค้าแบบฟรีๆ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องควักเงินไปต่อเติมเอง ดีสุดๆไปเลย ห้องโถงและห้องกินข้าวเชื่อมหากัน โล่งโปร่งสบาย ไม่มีอะไรมาคั่นกลางระหว่างเรา ที่จอดรถเขาทำออกมาได้กว้างมากเลยนะ จอดรถสองคันได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกลัวเบียด พื้นที่เหลือๆ สามารถแบ่งเป็นโซนตากผ้าได้เลยนะคะอ่าอ่าอ่ายังไม่หมด รอบบ้านเขายังมีพื้นที่สีเขียวที่เต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ ดูแล้วสบายตาสดชื่น ที่สำคัญเฟอร์นิเจอร์ทุกๆชิ้นที่ทุกคนเห็นในคลิปตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิป เราแถมให้ลูกค้าหมดเลย ไม่มีกั๊กบ้านสวยๆเฟอร์นิเจอร์ครบครัน ทำเลดีๆ มาในราคาเริ่มต้นพิเศษแค่ สามล้านบาท และยังมีโปรโมชั่นอีกมากมาย ทุกๆคนรีบมาจับจองกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดและเบอร์โทรติดต่อไว้ใต้คลิปนะ บ๊ายบาย